ก็มี FC นะครับโทรเข้ามานะครับ เมื่อไหร่จะลงคลิปให้ชมสักทีนะครับรอรับชมผลงานอยู่นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ FC นะครับที่ช่วยติดตามบ่าวธงเมืองศรีมาจนช่องโตขนาดนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของการทำใจอยู่นะครับ ถ้าถ่ายทำคลิปออกไปไม่ดีพอนะครับ ก็ขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูมมาสด้าทีทีศรีสะเกษหาง่ายครับ โดยโชว์รูมที่ผมอยู่จะตั้งอยู่ใกล้กับสะพานขาว ติดกับถนนใหญ่เส้นศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยใกล้ห้างบิ๊กซีนั่นเอง วันนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีนะครับจะพาไปชมนะครับ รถที่กำลังจะขึ้นรถสไลด์นะครับ เขาก็คือ Mazda BT-50 นะครับ 4 ประตูในรุ่น S สีเทาคอนกรีตเกย์นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นน้ำจิ้มแล้วกันเนาะ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 8 โมงเช้านะครับ กำลังจะนำ Mazda BT-50 คันนี้นะครับ ไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์ ถิ่นช้างใหญ่นั่นเอง คันนี้นะครับเป็นรุ่น S นะครับ DBL รุ่น S นะครับที่เรียกกัน ราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ 729,000 บาท หายากมากนะครับรุ่นนี้ และก็สีนี้นะครับ ส่วนมากจะเห็นเฉพาะสีดำนะครับ แต่เพราะว่าสีนี้นะครับเป็นสีที่ขายดีที่สุดของกระบะ Mazda BT-50 นะครับท่านผู้ชม นี่ รุ่นนี้นะครับ กระจังหน้านะครับ มาดูกัน เป็นสีเทาทูโทนแบบนี้นะครับโลโก้ Mazda อันนี้นะครับไฟ daytime นะครับที่เรียกนี่ แล้วก็วงแหวนนะครับ ไฟหน้าเป็น LED projector พร้อม Daytime Running Lamp เปิดปิดอัตโนมัติ ระบบไฟหน้าเป็นระบบ Auto Leveling ก็คือปรับระดับอัตโนมัติ พร้อมระบบ Coming Home Light Driving Home Light นะครับ มีมาให้ นี่ ไฟตัดหมอกนะครับ มีมาให้จากโรงงาน ล้อนะครับ เป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะครับ ยาง Bridgestone ล้อหน้าเป็นดิสเบรกคาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่พร้อมที่ระบายความร้อนนะครับ ระบบกันสั่นสะเทือนด้านหน้านะครับ เป็นแบบปีกนก 2 ชั้น คอยสปริงและเบรกกันโคลงนี่ ไม้ปัดน้ำฝนนะครับ เป็นแบบ built-in ฉายฉีดนะครับ จะถูกเดินเข้ามาเลยนะครับ ฉีดที่หัวฉีดเลยนะครับ ตรงนี้ฉีดได้กว้าง น้ำไม่บดบังทัศนวิสัยนะ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ multi-reflector นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ Blind Spot และ RCTA นะครับจะเตือนตรงนี้นี่ คิ้วกันสาดนะครับ ตัวนี้เป็นของแท้จากศูนย์นะครับ จะเป็นแบบฟิล์มบางฟิล์มใสนะ สัญญาณการขโมยนะครับ Immobilizer นะครับ มีมาให้จากโรงงาน ระบบกุญแจเปิดประตูนะครับ เป็นแบบ Smart Keyless 3 เมตร สามารถกด Smart Key ได้เลยนะครับ บันไดข้างนะครับ ถูกติดตั้งมาจากโรงงาน สีเงินพื้นสีดำทำให้รถนี้มีความสปอร์ตมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ สวยงามนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นชุดแหนบ3แผ่นซ้อนนะครับ อยู่เหนือเพลาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมมาดูกัน แล้วก็ล้ออะไรนะนี่กระบะ liner ใส่ให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กล้องมองหลังเซ็นเซอร์หลังกันชนท้ายนะครับ มีมาให้จากโรงงานนะครับท่านผู้ชม นี่ เจ้าหน้าที่นะครับกำลังขันล้อนะครับชำนาญงานมากนะครับคันนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีไม่มีวาสนาได้ขายนะครับ น้องเซลขาย <laughs> ให้น้องเซลขายบ้างนะครับ นี่กำลังขันล้ออยู่เนาะนะครับ สวยงามนะครับ ปกติขันนี่นานไหมครับพี่ ไม่นานเนาะไม่นาน <laughs> ก็ถ่ายประจำนะก็ขันให้ประจำด้วยนี่ไม่ที่ขึ้นเขานะครับ ไปส่งใกล้ๆ ประมาณ110 กิโลถึงนะครับ จังหวัดสุรินทร์นี่มาดูในส่วนของภายในนะครับ พวงมาลัย multifunction แบบนี้นะครับหุ้มหนังเลยพร้อม cruise control นะครับ ปุ่มรับสายวางสายนะครับ มีมาให้ จอกลางนะครับ ขนาด 7 นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้ แล้วก็ Miracast ได้นะครับท่านผู้ชม นี่คอนโซลหน้านะครับ สวยงาม เป็นเบาะผ้านะครับในรุ่น S นะครับเบาะผ้าแบบนี้นะครับ ปรับได้ 6 ทิศทางนะครับท่านผู้ชม นี่เกียร์6 speed นะครับ manual Hill Descent Control นะครับ มีมาให้จากโรงงาน Parking Sensor นะครับ สามารถปิดได้นะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมล็อกเกอร์มี 2 ตำแหน่งด้านบนกับด้านล่างนี่รุ่น S นะครับหลายท่านถามว่าทำไมไม่มีลำโพงแบบ surround sound นะครับ ก็เพราะว่ารุ่นนี้นะครับ ได้ระบบความปลอดภัยขั้นสูง Blind Spot และ RCTA แล้วนะครับ ส่วนในรุ่น Cab นะครับ จะได้ลำโพงแบบ surround sound ไม่ว่าจะเป็น cab C cab S ได้ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่ได้นะครับ ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะ น่าจะให้มาเลยทุกรุ่น นะครับ แต่ว่าก็ให้เสียงที่มีคุณภาพได้ชัดเจนนะครับ ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ พร้อมหมอนวางศีรษะทุกตำแหน่งนะครับ มีมาให้แอร์ตอนหลังมีมาให้ USB นะครับ มีมาให้ ตะขอมีมาให้ นะครับ ท่านผู้ชม นี่ หลายๆท่านนะครับ ตอนนี้ถามว่า Mazda BT-50 นะครับ มีโปรโมชั่นอะไรยังไงนะครับ ก็คือนะครับ ตอนนี้ราคา 891,000 บาทนะครับ ขายเพียงราคา 729,000 บาทนะครับ เงินเล่นก้อนเดียวกันนะครับ โยกไปไหนมาไหนได้หมด อยู่ที่เงินดาวน์ลูกค้าจะรับรถนะครับ เป็นหลัก ถ้ารถที่มันมีนะครับ ก็อาจจะมีส่วนลดเพิ่มนะครับ แต่ถ้ารถที่ไม่มีก็หายากนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าบางครั้งนะครับ สีที่ลูกค้าต้องการก็คือลูกค้าจะแย่งกันเอานะครับ นี่ สวยงาม ครับ เป็นไงครับสำหรับ Mazda BT-50 นะครับ 4 ประตูในรุ่น S นะครับ ตอนนี้รถก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีมาได้นะครับ ตามช่องทางใต้ลิงก์นี้นะครับ ผมยินดีรับใช้บริการนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ FC ที่น่ารักทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกๆท่านเลย วาจาใดที่กล่าวไปไม่ถูกต้อง วาจาใดที่กล่าวไปไม่สุภาพ บ่าวธงเมืองศรีนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี่ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ